เรารอคอยพวกคุณนะเรารอคอยมาตั้งแต่เริ่มต้นที่เรารู้แต่พวกคุณไม่ยอมออกมา อ่าเมื่อวานนี้ออกมาขอขอโทษขอขมาเรายินดีให้อภัยเพราะเราให้อภัยคุณตั้งแต่ลูกเราเสียชีวิตแล้วแหละ
ครับ
แต่นะวันนี้คุณออกมาเราก็ดีใจ ซึ่งมันก็มันคนละส่วนเนาะ มันไม่สามารถเอาชีวิตลูกเรากลับคืนมาได้
ครับ
มันแม่ก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด สู้ค่ะหลังชนฝาก็สู้ค่ะ
ได้มีการพูดคุยกับผู้กลุ่มผู้ก่อเหตุไหม
อ่าพูดคุยทางผู้ปกครองเขาเขาบอกว่ายินดีให้ความร่วมมือให้ดำเนินคดีได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกน้องให้ไปสู่ภพภูมิไปภพที่ดีนะครับ ก็ ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขในภพภูมินั้นนะครับ อย่าห่วงในภพภูมินี้ ภพภูมินี้พี่ชายคนนี้จะดูแลแม่นะครับ จะดูแลแม่เป็นอย่างดี ไม่ต้องเป็นห่วง
แล้วที่เห็นเพื่อนๆเขามาเยอะแยะในความรู้สึกนี่เป็นยังไงบ้าง
สำหรับความรู้สึกเหรอครับ ดีใจไหม ที่เพื่อนๆมา ดีใจ ดีใจ แต่ถามว่าอยากให้มาแบบนี้ไหม ไม่อยากให้มา ไม่อยากให้มางานแบบนี้ ไม่อยากให้มา หนูไม่อยากให้มางานแบบนี้
ถึงแม้ว่าเมื่อวานที่ผ่านมารุ่นพี่ทั้ง สิบสอง คนที่ลงโทษน้องปลื้มจนเสียชีวิตจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ได้เดินทางมาร่วมงานศพพร้อมขอขมาผู้ตายและครอบครัวแต่เรื่องคดีความญาติระบุว่าให้เป็นไปตามกฎหมายและอยากให้คดีนี้เป็นอุทาหรณ์ถึงรุ่นพี่ทุกสถาบันหยุดใช้อารมณ์และความรุนแรงลงโทษน้องเพราะผลที่ออกมาอาจหมายถึงความสูญเสียที่ไม่มีวันกลับส่วนคนลงโทษอาจต้องโทษจำคุกมีประวัติติดตัวไปตลอดชีวิต